สอบถามเข้ามานะครับว่าการที่เราจะทำอากีเกาะฮ์กับลูกกับหลานของเราเนี่ยนะครับหรือใครก็ตามที่เป็นเด็กมุสลิมเนี่ยจำเป็นไหมครับต้องทำในวันที่เจ็ด
อืมเดี๋ยวก่อนที่จะตอบว่าทำในวันที่เจ็ดเนี่ยต้องขอทำความเข้าใจคำว่าอากีเกาะฮ์หน่อย
ครับผม
เพราะว่าบางคนนี่เข้าใจคลาดเคลื่อน
ครับ
เกี่ยวกับคำว่าอากีเกาะฮ์คิดว่าหมายถึง การตัดผม
ครับผม
แล้วการเปิดปากแล้วก็การเชือดสัตว์ ก็ไปเข้าใจว่าทั้ง สามสี่ อย่างเนี่ย
ครับ
รวมหมายถึงอากีเกาะฮ์
ครับ
แต่จริงๆแล้วคำว่าอากีเกาะฮ์เนี่ยหมายถึงสัตว์ที่เชือด อันเนื่องมาจากมีเด็กเกิดครบเจ็ดวัน
ครับผม
จะบอกว่าลูกก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าบางครั้งคนที่เป็นพ่อไม่อยู่ คนที่เป็นเป็นกีทำให้หรือเป็นพี่ป้าน้าอาคนอื่นทำให้แปลว่าเมื่อเราได้ลูกได้หลาน
ครับ
ครบเจ็ดวัน ก็ให้ทำการเชือดสัตว์สัตว์ที่เชือดอันนี้เขาเรียกว่าอากีเกาะฮ์
ครับ
อาจารย์มุนซิด เวลาที่ในตอน วันอีดใหญ่
ครับ
เราเอาแพะมาตัวหนึ่งเอามาเชือด แพะตัวที่เชือดเนี่ย คืออุดฮียะห์
ครับผม
ภาษาบ้านเราเรียกกุรบาน
ใช่ครับ
แต่แพะตัวเดียวกันนี่แหละ ถ้าเอามาเชือดอันเนื่องมาจากมีเด็กเกิดครบเจ็ดวัน
ครับ
เรียกอากีเกาะฮ์
ครับผม
แปลว่าเชือดต่อเชือดเหมือนกันแต่เชือดคนละเหตุคนละกรณีก็เรียกชื่อไปต่างกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นคำว่าอากีเกาะฮ์ไม่ได้หมายถึงการเปิดปากการเปิดปากเขาเรียกว่าตะฮนีก
ครับ
ไม่ได้หมายถึงการโกนศีรษะการโกนศีรษะเขาเรียกว่าตะฮลีก
ครับ
ดังนี้ ในเกี่ยวกับเรื่องของอากีเกาะฮ์ถามว่าอะไรนะจำเป็นไหมจะต้องเชือดในวันที่เจ็ดด้วย
ต้องวันที่เจ็ด ครับผม
มันขึ้นอยู่กับคำสั่งของศาสนาว่าคำสั่งของศาสนาสั่งไว้อย่างไร
ครับ
ในภาษาอาหรับเนี่ย ถ้าคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาอาหรับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ
ครับผม
วาฮิดอิสเนนซะลาซะอัรบะคอมซะซิตะซะบะ สมานียะติสอาอาชาระอาชาระนี่แปลว่าสิบ
ครับผม
อาชาระแปลว่าสิบ
ครับ
อาชูเราะหมายถึงวันที่สิบ
ที่สิบ
วันที่สิบของเดือนมุฮัรรอม
ครับ ซึ่งผ่านมาแล้ว
ติสอาแปลว่าเก้าตาซูอาหมายถึงวันที่เก้า
ครับผม ครับผม
ก่อนก่อนหน้าวันที่สิบ แต่นี้เจ็ดเนี่ย ภาษาอาหรับเขาใช้คำว่า ซับอา
ครับ
ซับอานี่แปลว่าเจ็ดถ้าคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งโดยใช้คำว่าซับอาแปลว่าภายในเจ็ดวันก็จะทำวันไหนก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดให้ภายในเจ็ดวันกันแล้วกัน
ครับ ครับผม
แต่นบีไม่ได้สั่งอย่างนี้ ไม่ได้สั่งว่าภายในวันที่เจ็ด แต่ ใช้คำว่าซาบีอีฮี วันที่เจ็ดนับตั้งแต่
วันที่เจ็ดครับ
วันคลอด
ครับ
เพราะงั้น พอภายในวันที่เจ็ดเนี่ยเราก็ดูซิ ว่าเรามีความสามารถ ที่จะเชือดสัตว์เพื่อที่จะทำอะกีกอฮ์ไหม ถ้าเรามีความสามารถเราก็ทำถ้าไม่มีความสามารถศาสนาก็ไม่ได้บังคับในสิ่งที่เกินความสามารถ แต่นี้ พอถึงวันที่เจ็ดเนี่ย ก็จะมีพิธีกรรมตามศาสนาที่ทำควบรวมกันไปก็คือ การเปิดปากการโกนศีรษะของเด็กแล้วก็การตั้งชื่อ อพอเกี่ยวกับเรื่องของการโกนศีรษะ คนบ้านเราก็จะนิยมตัด นะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ตัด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 เอาเอาบารักัต
ตัดก็จะมีการตัดเวียนรอบกันไปเป็นลำดับลำดับลำดับกันไปครับ
อ่าเวียนรอบกันไปถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์ก็เด็กหัวหมุนเหมือนกัน
ครับผม
คือผู้ใหญ่ไม่ได้ขถบเข้ามาหาเด็กที่นอนอยู่ในเบาะนะลากเด็กไปหรือไม่ก็
ครับ ขยับไปขยับไปครับ
อุ้มเด็กวนไปรอบเนี่ยกว่าจะครบคนจริงๆแล้วศาสนาของเราเนี่ยใช้ให้โกน
ครับผม
บางคนเนี่ยตัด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 แค่นั้นแล้วก็พอถือว่าจบแล้วอันนั้นทำไม่ถูก ตามสาระตามคำสั่งของศาสนา
ครับผม
แต่นี้พอสัตว์ที่เชือดเนี่ยเชือดในในวันที่เจ็ด สัตว์ที่จะใช้เชือดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ทำเป็นต้นแบบทำเป็นแบบอย่างไว้ ตอนที่นบีได้หลาน หลานที่เกิดจากท่านหญิงฟาติมะห์กับท่านอาลี
ครับผม
หลานคนแรกก็ชื่อฮัสซัน อักกอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับฉัน ท่านนบีเชือดกีบัส เชือดกีบัสหนึ่งตัว
ครับ
พอถัดมานบีก็ได้หลานอีกคนหนึ่งน้องของฮัสซันก็คือฮุเซน
ครับเดี๋ยวนิดนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
กีบัสตรงนี้เนี่ยหมายถึงอะไรครับท่านพี่น้องจะได้รับทราบด้วยเลยครับ
กีบัสมันก็คือสัตว์ที่อยู่ในตระกูลแกะตระกูลแพะที่หางเป็นพวงๆนะ
ครับ
อ่า ก็ก่อนนั่นแหละก็ก็คือแกะคือแพะนี่แหละเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกัน
อธิบายยากเหมือนกัน บ้านเราไม่มี ครับผม
บ้านเราส่วนใหญ่ก็ไม่นิยมบริโภคกัน
ครับ
แต่นี้ พอในปีถัดมานบีก็ได้หลานอีกคนหนึ่งชื่อฮุเซน
ครับ
อักกอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับฉันนบีก็เชือดกีบัสนี่แหละ
ชนิดเดียวกัน
อีกหนึ่งตัว
ครับผม
แปลว่าได้หลานคนแรกเป็นผู้ชายนบีก็เชือดตัวหนึ่งได้หลานคนที่สองเป็นผู้ชายนบีก็เชือดตัวหนึ่ง
ครับ
แต่นี้ปัญหามันก็เกิดความสงสัย ในหมู่ผู้คนว่าเอ๊ะทำไมเนาะเพราะเวลาไปอ่านหะดีษเนี่ย คำสั่งของท่านนบีสั่งว่าถ้าเป็น เพศชาย
ครับผม
จะได้ลูกชายหลานชายก็แล้วแต่ให้เชือดกีบัสสองตัว
ครับ
แต่ว่าตอนที่เวลานบีทำเองนบีได้หลานเป็นผู้ชายเหมือนกันแต่ว่านบีเชือดตัวเดียว
ครับผม
กับชันตัวเดียว ปัญหาก็คือทั้งสองเนี่ยเป็นหะดีษซอฮีฮ์ทั้งคู่เลยคำหะดีษบทหนึ่งเป็นคำสั่งของท่านนบีที่สั่งแก่ประชาชาติถ้าผู้ชายสองถ้าผู้หญิงหนึ่งอีกหะดีษหนึ่งเป็นการปฏิบัติของท่านนบีท่านนบีทำเองได้หลานชายหนึ่ง
ครับ
ปัญหาก็คือตรงนี้จะทำอย่างไรตรงนี้แหละครับเป็นทางเลือกสำหรับอุมมะห์ ถ้าเรามีกำลังความสามารถเนี่ย เราได้ลูกชายหลานชายก็เชือดกีบัสสองตัว
ครับ
ถ้าไม่มีความสามารถอับก็สามารถที่จะกระทำตัวเดียวได้
ครับผม
แต่นี้ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีความสามารถแล้วก็ทำตัวเดียว อย่างนั้นไม่ใช่เพราะในหะดีษทั้งสองเนี่ย
ครับ
ก็คือหะดีษทางด้านเกาลียะห์กับฟิอลียะห์ในทางภาษา
ครับผม
หะดีษก็คือ ในด้านคำสั่งของนบีกับการกระทำของนบีวิธีการในการที่จะยึดเอาหลักฐานให้เอาคำสั่งมาก่อนการกระทำของนบีเพราะอะไรเพราะว่าคำสั่งของนบีเป็นคำสั่งที่สั่งแก่อุมมะห์ที่สั่งแก่ประชาชาติเพราะงั้นเราก็ดูซิวันที่เจ็ดเนี่ยเรามีความสามารถที่จะ เชือดกิบัสได้ไหม
ครับ
เชือดแพะเชือดแกะเนี่ยได้ไหม ถ้าได้มีกำลังความสามารถทำสองตัวไหมสำหรับเพศชาย หรือจะมากกว่านี้ไม่เป็นไรนะ
ครับ
จะเชือดสักสิบตัวนี่ไม่เป็นไร
ครับนิดนึงครับอาจารย์
ครับ
สมมุติว่าเราพูดกันตรงนี้นะครับว่าในส่วนของการเชือดเนี่ย อาจารย์กำลังจะบอกว่าเราสามารถที่จะเลือกทำสองตัวก็ได้หรือว่าหนึ่งตัวก็ได้ครับ
คือคืออย่างนี้ หะดีษที่เป็นหะดีษเกาลียะห์เป็นคำสั่งของท่านนบี คือเป็นคำสั่งที่สั่งแก่ประชาชาติอันนี้ต้องมาก่อน
ครับผม ครับ
เพราะงั้นเวลาที่เรามีลูก เรื่องนี้คุยกับอาจารย์มุนดิษยาก
ครับผม
ยังไม่มีเมียเลยมมีเรื่อง
ผมความจริงมีแล้วครับมีนานแล้วครับมีตั้งแต่เกิดนะครับอาจารย์
ฮะ
เป็นเมียของบิดาครับเมียพ่อ
ก็คือยังไม่มีประสบการณ์
ครับผม
ในการที่จะทำอะกีกอฮ์ถ้าในกรณีที่ เราได้ลูกชายหรือหลานชาย
ครับ
ก็ ดูที่กำลังความสามารถของเรามีสองไหมมีสองเราต้องยึดคำสั่งของนบีก่อนเป็นประการแรก
ถ้ามีสองนี่ให้เอาสอง
เอาสอง
ครับ
ส่วนการกระทำของนบีเนี่ยมันมีเงื่อนไขจำกัดว่าการกระทำบางครั้งเป็นแบบอย่างให้อุมมะห์หรือบางครั้งเขาเรียกว่าเป็นสุนนะตักซีซียะห์เป็นกรณีเฉพาะนบีไม่เกี่ยวกับอุมมะห์เพราะงั้นไปดูคำสั่งก่อนถ้าเราสามารถทำสองได้คือสอง
ครับ
ถ้าเราไม่สามารถทำเชือดสองได้ก็คือหนึ่งตัวก็ถือว่าซ้อนแล้วก็ถือว่าใช้ได้
แล้วส่วน
เพราะงั้นต้องในวันที่เจ็ด
ครับแล้วส่วนชนิดของสัตว์นะครับอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงกีบัสแล้วก็มีในเรื่องของแกะแล้วจะจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นนะครับ
สัตว์ชนิดอื่นอาจารย์มนดิษนี่ผม ผมเคยถูกรับเชิญไปงานอากิกอนี่แหละอาจารย์ไปเชิญกินอากิกอหน่อย
ครับ
ไอเราก็นึกว่าแม่วันนี้ได้กินข้าวหมกแพะแล้วเพราะส่วนใหญ่ก็จะทำข้าวหมกกันใช่ไหม
ครับผม
หรือไม่ก็เอามาแกงกรูมาแกงดาราจาอะไรต่ออะไรปรากฏว่าไม่ใช่
แล้วอาจารย์ทานอะไรครับ
กลายเป็นข้าวหมกไก่
เอาไก่ทำอากิกอ
แล้วก็แกงไก่ ก็
แกงไก่ครับ
ก็คือคนบ้านเราไม่เข้าใจ
ครับผม
อ่าคิดว่าเอาไก่ก็ได้มั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วอากีกอฮ์หมายถึงสัตว์ที่เชือดอันนี้มาจากเด็กเด็กเกิด
ครับผม
เพราะว่าถ้าตามสูตรนบีก็คือแพะคือแกะไม่ใช่ไก่
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีความสามารถอาจจะก็อยากจะทำเลี้ยงอะไรกันจะเอาปลาก็ได้อะไรก็ได้แต่มันไม่ใช่อากีกอฮ์ไง
ครับผม ในส่วนของเรื่องของความเข้าใจผิดนะครับอย่าว่าแต่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเลยนะครับอาจารย์ในเรื่องของอากีกอฮ์เนี่ยตัวผมเองก็ในในอดีตเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นการโกนผมเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าอาจารย์
อืม อ่า
เราหรือว่าไม่นักวิชาการไม่ได้มีการชี้แจงนะครับคนก็จะเข้าใจว่าเรา
ก็ก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำในวันเดียวกันคือวันที่เจ็ดก็คือเชือดสัตว์แล้วก็โกนผมแล้วก็เปิดปากแล้วก็ตั้งชื่อ
โกนผม ครับ ครับ ครับ
ตั้งชื่อ ก็ตอนนี้พอพอบอกว่าภายใน ในวันที่เจ็ดนะไม่ใช่ภายในเจ็ดวัน
ครับผม
ในวันที่เจ็ด บ้านเรานี่มี ปัญหาใหม่เกิดขึ้นอาจารย์มุนซิด
ครับ
ปัญหาใหม่ยังไงรู้ไหม เชือดในวันที่เจ็ดตามที่นบีสั่งเป๊ะเลย
ครับ
แต่เอาใส่ตู้เย็นไว้
แม่
เพราะว่าสมมุติว่าลูกเกิดวันอังคาร พอลูกเกิดวันอังคารเนี่ยก็นับวันที่เจ็ดนับแต่วันวันเกิดนะ
ครับ ครับผม
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เอาไปตรงกับวันจันทร์
ครับ
วันจันทร์มันวันทำงานไม่สะดวก เพราะงั้น เชือดนะวันที่เจ็ดแหละเอาใส่ตู้ไว้แล้วก็ลากเลยไปอีกนู่นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะค่อยค่อยไปทำกินกัน
ครับ ครับผมกำลังจะถามอาจารย์อยู่พอดีเลยเพราะว่ามีพี่น้องทางจังหวัดสงขลาเนี่ย
อ่า
เขียนมาถามเกี่ยวกับเรื่องอากีกอเนี่ยครับวันนี้อากีกอเนี่ยสามารถที่จะเก็บได้กี่วัน นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็
อ่า
คนต่างศาสนาคนต่างศาสนิกเนี่ยสามารถที่จะทานในอากีกอได้หรือไม่
คือถามว่าจะเก็บไว้ได้กี่วัน คือเราเชือดนะภายในวันที่เจ็ดนะตรงตามคำสั่งละ
ครับ
แต่เราเนี่ยไปห่วงเรื่องทำบุญ
ครับ
ไอ้ที่ที่ลากไปจนกระทั่งไปถึงวันอาทิตย์ทั้งทั้งนี้อากิกอเนี่ยเชือดวันจันทร์ใช่ไหม
ครับผม
นับแต่วันที่เจ็ดมามันมาตกวันจันทร์แต่ว่าเราลากไปนู่นอังคารกับยางพุธกับยางพฤหัสศุกร์เสาร์ไปวันอาทิตย์เชือดในวันจันทร์
ครับ
ถูกต้องเชือดตรงวันแต่ว่าเอาลากไปนู่นลากไปนู่นทำไมห่วงทำบุญ
ครับ พูดง่ายๆ
เพราะว่าคนที่จะมาร่วมในพิธีกรรมทำบุญจะได้เออมาสะดวกเป็นวันหยุดงาน
พร้อมๆกัน ครับ
ห่วงทำบุญแต่นี้ถ้าเราทำตามคำสั่งของนบีเนี่ยไม่มีปัญหานะ
ครับผม
ก็เราเชือดเชือดแล้วทำไงเสร็จแล้วก็เอาเนื้อแจกไป มันยากอะไรล่ะ
ครับ
ก็เอาเนื้อแจกไป <laughs> ถ้าเราไม่ห่วงทำบุญน่ะแต่นี้พอห่วงทำบุญก็ต้องมาหุงข้าวหมกใช่ไหมวะสุรยีว่างไหม อาจารย์ไซนุ่นว่างไหมเอาใครใครว่างเอาว่างกันวันอาทิตย์ก็เลยต้องลากไปวันอาทิตย์อืม
ครับ เราย้อนกลับมาในคำถามก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งครับในส่วนของชนิดของสัตว์
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์พูดมานี่มีแพะ แล้วก็มี กับชันนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้
อ่า แพะแกะแพะแกะในตระกูลนี้
นอกเหนือจากนี้นะครับ
นอกเหนือจากนี้ที่ว่าเมื่อกี้เอาไก่ทำเนี่ยมันไม่ใช่
เอาไก่ครับ ครับผม
เอาวัวทำ
เอาวัวทำ
เอาอูฐทำ
ครับ
บางคนก็ไปเปรียบกับสัตว์ที่ใช้ทำกุรบาน
ครับผม
เว้ว่าสัตว์ที่ทำอากีกอฮ์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับกุรบานกุรบานใช้อะไรทำกุรบานใช้อูฐใช้วัว
ครับ
ใช้แกะใช้แพะ
ครับ
บางคนก็เลยบอกว่าไอสัตว์ที่ทำกุรบานนั่นแหละคือสัตว์ที่ทำอากีกอฮ์แต่เราไปดูการปฏิบัติของนบีจริงๆนบีใช้กิบัส
ครับ ทั้งๆที่ในขณะในสมัย
ได้ได้แพะได้แพะได้แกะ
ครับในสมัยของท่านนบีเนี่ยก็มีมีอูฐ
อ่า มีอูฐมีวัวมีแต่ว่านบีใช้ใช้กิบัส
ครับ ครับผม
แต่นี้เราเราเราเปิดกว้างไปนิดนึงแล้วดูสิ ในระดับซอฮาบะห์เนี่ยมีซอฮาบะห์คนใดที่ ใช้วัวหรือใช้อูฐทำอากีกอฮ์ไหมก็ปรากฏว่าอ๋อเราไปพบร่องรอยการกระทำของซอฮาบะห์ก็คือท่านอานัสบินมาลิก
ครับผม
อานัสบินมาลิกเนี่ย เอ่อเป็นซอฮาบะห์คนสุดท้ายที่เสียชีวิตที่เมืองบัสเราะห์
ครับ มีอายุยืนที่สุดเลยครับ
อายุร้อยกับสามปี
ครับผม
<laughs> อายุยืนคือเวลานบีเสียชีวิตแล้วซอฮาบะห์ก็กระจายกันมาอยู่ตามที่ต่างๆ
ครับ
อานัสบินมาลิกก็ไปอยู่ที่เมืองบัสเราะห์ที่
บัสเราะห์นี่อยู่ที่ประเทศ
ในปัจจุบันมันเป็น
อิรัก ครับ
เมืองหนึ่งของประเทศอิรักอยู่ทางทางตอนใต้ของประเทศอิรัก
ครับ
ห่างจากกรุงแบกแดดมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ครับ
ในอดีตชื่อเมืองบัสเราะห์ปัจจุบันฝรั่งบางค่าเรียกเมืองบัสรา
บัสรา
ก็ยังชื่อเดิมชื่อเมืองบัสเราะห์อยู่อานัสบินมาลิกก็อพยพมาอยู่ที่เนี่ยจนกระทั่งเสียชีวิตคนสุดท้ายซอฮาบะห์ที่เสียชีวิตคนสุดท้ายที่เมืองบัสเราะห์ก็คืออานัสบินมาลิก
ครับผม
อายุร้อยกับสามปี แล้วอานัสบินมาลิกนี่ลูกเยอะ ลูกหลานเยอะ หนึ่งในการกระทำของท่านอานัสบินมาลิกก็คือใช้วัว ทำอากิกอฮ์
มีร่องรอย
มีร่องรอยจากซอฮาบะห์เพราะงั้นในกรณีที่ซอฮาบะห์ทำเราก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์แหละแต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำด้วยตัวเองคือท่านใช้กิบัส
ครับผม ครับก็คือใช้แพะหรือว่าแกะนะครับในการที่จะ
แต่ว่านอกเหนือจากนี้พี่น้องก็บอกว่าไก่ได้ไหม ไม่มีไม่มีต้นเรื่องเลย
ยัง
ทั้งจากนบีจากซอฮาบะห์
ยังดีนะครับที่ตีความว่าเป็นสัตว์ใหญ่ถ้าตีความว่าเอาสัตว์สี่เท้าเนี่ยยุ่งเลยนะครับอาจารย์
อาจารย์มุนดิต คนบ้านเราบางบางทีเนี่ยจำสูตรผิด
ครับ
จำว่าสัตว์ใหญ่ อย่างอย่างตอนทำกุรบานเหมือนกัน
ครับ
เข้าใจว่าเป็นสัตว์ใหญ่ผมก็ถามว่าช้างได้ไหม
สัตว์ใหญ่ ถ้าสัตว์ใหญ่ต้องได้ครับช้าง
เออเอาช้างได้ไหมเพราะช้างมันใหญ่นะ
ครับ ยีราฟ
เออเอาสัตว์ใหญ่จริงๆไม่ขึ้นอยู่กับสัตว์ใหญ่สัตว์ไม่ใหญ่ขึ้นอยู่กับศาสนาใช้ให้เอาสัตว์อะไรทำ
ก็ใหญ่ ครับ ครับผม
เออแล้วบางคนก็บอกว่าจะทำกุรบานต้องสัตว์สี่ขาผมก็ถามว่ากระต่ายได้ไหม
กระต่ายก็มีสีขาวเหมือนกัน
ก็มีสี่ขาเหมือนกันก็ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสัตว์สี่ขาหรือกี่ขาใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับว่าศาสนาให้ใช้สัตว์อะไรทำแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
จะไปจำสูตรผิดแล้วมันจะยุ่ง
ครับผมแล้วก็ในส่วนของ นอกจากเรื่องของสัตว์เรื่องของวันนะครับแล้วก็วิธีการอาจารย์ครับในส่วนของวิธีการเนี่ยสรุปคร่าวๆในที่นี้เพื่อที่จะได้ให้ท่านพี่น้องผู้ถามเนี่ยได้ นำไปสู่การปฏิบัติครับ
วิธีการวิธีการทำอะไร
อากีกอนี่แหละครับ
วิธีการอากีก็คือสัตว์ที่เชือดอันเนื่องมาจากมีเด็กครบเจ็ดวันเชือดก็คือเอามีดคมๆไง
ครับ ครับ
ก็เชือดก็ก็ไม่ได้มีพิธีกรรมวิธีการอะไรที่ที่ต่างกันไม่ต้องเอาเอาผ้าไปคลุม
ครับ ไม่ต้องเอาร่ม
ไอสัตว์ที่จะเชือดไม่ต้องไม่ไม่มี
ครับ อาจารย์ครับ มีร่องรอยของคนในบ้านในเมืองเราเนี่ยครับในอดีตเนี่ยก็ก็จะมีการเก็บเส้นผมหรือว่าจะมีการเอาเส้นผมเนี่ย
อืม
แยกเอาไว้ในตรงนี้มันมีความหมายยังไงครับอาจารย์
โอ้ ในกรณีที่เวลาโกนศีรษะแล้วนะ
ครับ
เอ่อโกนศีรษะเด็กแล้วเด็กที่เกิดมาแต่ละคนเนี่ย ผมดกผมบางอะไรไม่เท่ากันแต่ว่าเอาผมเด็กที่เยอะสุดๆเนี่ยน้ำหนักของมันเนี่ยจะไม่ไม่ไม่กี่กรัมหรอกเขาเวลาเขาชั่งเนี่ยเขาจะใช้
ครับ ครับ
ชั่งด้วยกะรัตที่ชั่งชั่งทองชั่งเครื่องเพชรเครื่องเงินน่ะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าน้ำหนักมันเบา เออเวลาเอาไปชั่งเอาผมเด็กของเด็กที่โกนแล้วเนี่ยเอาไปชั่งชั่งได้น้ำหนักกี่กะรัต
ครับ
หรือได้กี่กรัม ก็คิดเป็นราคาเทียบเป็นราคาทอง
ครับผม
ว่าเท่าไหร่แล้วก็เอาสตางค์นั่นแหละไปบริจาคสมมุติว่าเทียบมาแล้วเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เอาตังค์
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่แหละไปทำซอดาเกาะห์
ครับ ครับ
ถามว่าการที่เอาผมไปชั่งเนี่ย มันมีร่องรอยมันมีแบบอย่างไหมอ๋อมันมันยังมีหะดีษที่อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ที่นักนักหะดีษวิพากษ์วิจารณ์สถานะของหะดีษอ๋อยังอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับฮะซัน
ครับผม ครับ
ก็ยังใช้เป็นเป็นหลักฐานได้นะ
ครับ
ถ้ามีความสามารถทำก็ทำไม่มีความสามารถทำก็ไม่เป็นไร
ครับอีกเรื่องหนึ่งครับถ้าหากว่าเราจะไปดูในเรื่องของอากีกอเนี่ยก็จะมีการเปิดปากนะครับ
นะ
มีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ใช้เนี่ยนะครับ คนบ้านเราผมไม่แน่ใจว่าคนอาหรับจะใช้ด้วยหรือเปล่านะครับก็มีการใช้อินทผลัมอันนี้มีแบบฉบับ
อืม อินทผลัมก็คือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เวลานบีเปิดปากเด็กในนบีก็เอาเคี้ยว
ครับ ครับผม ครับ ครับ
อินทผลัมเนี่ยเคี้ยวแล้วท่านก็เอาที่ท่านเคี้ยวในปากเอามาป้าย
ครับ
มาป้อนมาเอามาป้อนเด็ก
ครับ
แต่ปัญหาก็คือตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลย เพราะว่า น้ำลายท่านนบีอาหารที่นบีเคี้ยวเนี่ยมันมีบารักัต
ครับ ครับผม
แต่ถ้าถามว่าอ้าวน้ำลายโต๊ะครูน้ำลายโต๊ะอิหมัม
ครับ
มันมีบารักัตไหมอ้าวบางทีอิหมัมฟันเครอะเลยอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็เอามาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วมาป้ายลูกป้ายหลานเราอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับ
หรือบางทีอิหมัมเป็นโรคทางเดินหายใจหรือเปล่าเพราะว่าเชื้อโรคบางชนิดเนี่ยติดต่อทางน้ำลายได้เหมือนกันเพราะงั้นเอาสิ่งนี้ก็ต้องระวัง
ครับ
ก็คือเอาละถ้าถ้าไม่ใช้เคี้ยวก็ล้างมือให้สะอาดแล้วก็บีบี้บีบี้ซะแล้วก็เอาไปป้าย
ครับ
ปากเด็กถามว่าต้องน้ำผึ้งด้วยไหม ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะครับ
แต่ว่าไอ้บางที่เขาก็มีน้ำผึ้งมาให้ด้วยคู่กับอินทผลัมถ้าอินทผลัมมันแข็งอินทผลัมมันแข็งก็เอาน้ำผึ้งมาบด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 ผสมให้มันนิ่มเพราะมันมีรสหวานเหมือนกันอย่างนั้นไม่เป็นไร ก็คืออินทผลัมใช้อินทผลัมนั่นแหละ
ครับผม ครับในส่วนของอากีกอนะครับก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมมี
มีอีกประเด็นหนึ่งอาจารย์มุนดิษ
ครับผม
เพราะว่า ศาสนาสอนให้ทำในวันที่เจ็ดนับแต่วันเกิดแต่นี้มีบางคนก็บอกว่าถ้าเจ็ดแรกไม่สะดวกก็เจ็ดที่สอง
ครับ มีเจ็ดที่สองอีกครับ
อ่าเจ็ดที่สองไม่สะดวกก็เจ็ดที่สาม
อัน
ก็คือถ้านับเจ็ดสองเจ็ดสามนี่ไง
ครับ
คือคือครบเจ็ดวันนั่นคือเจ็ดแรก
ครับ
ถ้าไปเจ็ดที่สองก็คือวันที่สิบสี่
ครับผม
ถ้าไปเจ็ดที่สามก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ปรากฏว่าหะดีษที่จะใช้เป็นตัวบทหลักฐานในการเชือดวันที่สิบสี่เจ็ดที่สองหรือเจ็ดที่สามวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยปรากฏว่าหะดีษไม่ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานมันเป็นหะดีษดออีฟ
ครับผม ครับผม
เพราะงั้นก็คือเอาเจ็ดแรกดูซิมีความพร้อมไหมถ้ามีความพร้อมก็เอา หรือ อย่างคนรุ่นเก่าๆบางพอได้เรียนรู้เรื่องของอากีกอฮ์แล้วก็นึกถึงตัวเองไปถามย่อป๋าตอนฉันเกิดจะทำอากีกอฮ์ให้ฉันหรือเปล่าป๋าก็บอกว่าเออตอนนั้นกูก็จนไว้ไม่มีตังค์ทำให้
ครับผม ครับ
แต่ตอนนี้มีตังค์ด้วยตัวเองแล้วถามว่าจะทำย้อนหลังให้ตัวเองไหม
ถ้ามีตังค์ถ้าเป็น
เอ้ายังวะสุรยีทำเปล่าก็ไม่รู้พอไปถามย่อย่อบอกเออตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยแต่ตอนนี้วะสุรยีอู้ฟู่แล้วอยากจะทำให้ตัวเอง
ครับ ครับ
อืมพอทำให้ตัวเองถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ไม่ใช่เจ็ดวันละเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับ
<laughs> ก็ไม่มีสุนัตและหมด
ครับผม
เลยวันเพราะงั้นมีสุนัตก็คือภายในวันที่เจ็ด
ครับส่วนเจ็ดที่สองเจ็ดที่สามนี่
หะดีษดออีฟ เอาเอาภายในเจ็ดวันพอ
ดออิฟหมาย ครับหมายถึงดออิฟที่หะดีษที่อ่อนไม่สามารถที่จะนำมาเป็นหลักฐาน
อ่อนอ่อนหลักฐานไม่สามารถที่จะนำเอามาเป็นหลักฐานได้
ครับ แต่ถ้าจะพูดกันทางด้านหลักภาษานะครับคนบ้านเราก็ไม่ได้เรียกว่าวัน เจ็ดที่สองเจ็ดที่สามก็วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่หรือวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
อันนั้นตัวบทหลักฐานอ่อน
ไล่ลำดับไป
แต่นี้ในกรณีที่สมมุติว่าเด็กบางคนเนี่ย
นะครับ
เวลาคลอดออกมาแล้วเด็กบางคนสมบูรณ์อาจารย์มุนดิษ
ครับผม
เด็กบางคนเนี่ย ยังอยู่ในตู้อบอยู่เลย
ครับ
แต่ครบวันที่เจ็ดแล้วทำยังไงเด็กยังอยู่ในตู้อบอยู่จะทำยังไง
ครับ
เชือดสัตว์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัวเด็ก
ครับ
เพราะงั้นพอครบวันที่เจ็ดอ่ะไปผู้เป็นพ่อหรือเป็นเป็นเป็นกีเป็นอะไรก็เชือดก็ถือว่าตรงนั้นซออากิกอแล้ว
ไม่ได้หมายความว่าเด็กจะต้องมาอยู่ที่บ้านอยู่ตรงหน้าครับ
ไม่ต้องเอาเด็กมาอยู่ตรงหน้าแล้วก็ต้องเชือดตรงนั้นอะไรตรงนั้นอ้าวถ้าเด็กยังไม่สมบูรณ์อะไรก็เอาว่าไปเด็กยังอยู่ในตู้อบก็ว่าไป
ครับ ครับผม ก็ให้ดูหลักเกณฑ์ในเรื่องของวันที่เจ็ดนะครับ
ในวันที่เจ็ดก็เชือดซะครับ
นี่ก็เป็นคำถามในส่วนของอากีกอนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านพี่น้องนะครับจากสงขลาที่ได้ส่งคำถามด่วนเลยนะครับในส่วน